เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเราก็อยากดูแลตัวเองและสร้างจุดสนใจ โดยเฉพาะวัยรุ่นในปัจจุบันมักจะมีความเชื่อที่ว่าถ้าดูดีจะเป็นที่น่าสนใจต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน หรือแม้แต่ในบางอาชีพ เช่นนักร้อง นักแสดง หรือแอร์โฮสเตส มักเชื่อว่าหน้าตาดีบุคลิกดีก็จะมีโอกาสในการทำงานที่สูงกว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าสื่อมีอิทธิพลต่อเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะสื่อในโลกออนไลน์ อย่างเช่น Facebook ที่เราใช้งานกันอยู่ในทุกวันนี้ เป็นสิ่งที่เข้าถึงวัยรุ่นได้อย่างรวดเร็วมาก มีทั้งโฆษณาสินค้าชวนเชื่อ เปรียบเทียบแสดงให้เห็นก่อนและหลังการใช้ ซึ่งเป็นโฆษณาเกินจริง เพียงเพราะแค่อยากให้สินค้าขายดีเท่านั้น จึงทำให้วัยรุ่นเกิดค่านิยมผิดๆขึ้นมาว่า ต้องดูดีและต้องเป็นจุดสนใจ ปัจจุบันเลยเกิดเทคโนโลยีความงามต่างๆขึ้นมากมาย เพื่อตอบสนองความต้องการของวัยรุ่น ซึ่งวัยรุ่นยุคใหม่พร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อความงาม โดยที่ไม่สนใจผลกระทบที่ตามมา โดยไม่รู้ว่าการได้รับสารจากเทคโนโลยีความงามต่างๆในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ เรามาดูกันว่าเทคโนโลยีความงาม 6 อย่างยอดฮิตสุดๆของวัยรุ่นมีอะไรกันบ้าง เทรนด์ผิวต้องขาวขาว กลายเป็นเรื่องยอดฮิต โดยเฉพาะกลุ่มเด็กวัยรุ่น เพราะทุกคนให้ความสำคัญเรื่องผิวขาวจนเกินไป ซึ่งคิดว่าจะดึงดูดผู้พบเห็นได้ดี เพื่อให้เห็นผลเร็วขึ้นทันตา วัยรุ่นจึงเลือกการฉีดเร่งผิวขาวจากกลูตาไทโอน แต่ก็อยากขาวจนได้เรื่อง เชื่อไหมว่าเมื่อเราได้ฉีดกลูตาไทโอนเข้าสู่ผิวหนัง จะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งผิวหนัง ผิวหนังแดง และหอบหืดเฉียบพลันได้ เพราะจริงๆแล้วกลูตาไทโอนเป็นสารที่ทางการแพทย์ใช้ในการรักษาโรค ฟันเหล็กเด็กแนว ใครๆก็อยากใส่เหล็กดัดฟัน เพราะความคิดที่ว่าอาจจะทำให้หน้าเรียวเล็กลง หรือเห็นคนอื่นทำแล้วเก๋ๆ ก็เลยอยากลองทำบ้าง แฟชั่นดัดฟันเป็นสิ่งยอดฮิต แต่ถ้าเลือกไม่ดีก็มีผลร้ายแรงอีกเหมือนกัน อาจทำให้ฟันซ้อนกันได้ ฟันผุหรือเหงือกอักเสบ ความแข็งแรงของฟันลดลงได้ หุ่นต้องเป๊ะ เพราะเราขี้เกียจลดน้ำหนัก อะไรที่ทำยากๆหรือว่าเหนื่อยก็ขอบาย ยิ่งในยุคนี้ทำได้ง่ายเลยทีเดียว แค่กินยาลดความอ้วน อาหารเสริม ไม่ต้องใช้เวลามากก็สามารถเห็นผลได้เร็ว แต่ใครจะรู้ล่ะ ผลร้ายมักตามมาเสมอ น้ำหนักลดลงรวดเร็วก็จริง แต่อาจนอนไม่หลับ หงุดหงิดหงุดหงิด ท้องอืด ผายลม และที่เห็นได้ชัดคือ โยโย่เอฟเฟกต์ เพราะน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดอาการย้วย แล้วก็ผิวแตกอีกต่างหาก จมูกต้องเด้ง หลายคนคิดว่าดั้งโด่งเป็นสันแล้วจะดูดีขึ้น เห็นดาราหลายๆคนทำแล้วก็เกิดอยากทำบ้าง หรือเป็นเพราะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้น ถ่ายรูปออกมาแล้วจะได้สวย หล่อ แต่เราอาจจะลืมไปว่าการทำดั้งโด่งด้วยสารฟิลเลอร์นั้นใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไป อาจทำให้จมูกเราอักเสบและโตขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาอาจจะทำให้ตาเราบอดได้ ตาต้อง big ใส่เพื่อให้ดูแอ๊บแบ๊วขึ้น ความนิยมใน big eye วัยรุ่นเราส่วนใหญ่จะทำตามพวกหนังซีรีส์หรือนักร้องเคป๊อปต่างๆ เพราะมีความคิดที่ว่าตาเล็กๆ หรือว่าตาชั้นเดียว มันดูไม่เลิศ เลยหันมาใส่ big eye เพื่อที่จะให้ตาโตขึ้น แต่ถึงจะตาแบ๊วเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้ก่อนเสมอ เพราะอาจมีเชื้อแบคทีเรียติดอยู่ ทำให้แสบตา ตาแดง น้ำตาไหล สุดท้ายอาจทำให้ตาบอดได้ เพราะ big eye ที่ไม่ได้มาตรฐาน สักเพิ่มความเก๋า สักแล้วเท่ หรือสักเพราะความเชื่อว่าหนังเหนียวฟันไม่เข้า ความเป็นจริง สักอาจเก๋าอย่างเดียว แต่หนังไม่เหนียว เพราะสิ่งที่ตามมา ถ้าพลาดอาจทำให้เลือดไหลไม่หยุด เข็มที่ไม่สะอาดอาจมีเชื้อโรคติดอยู่ ทำให้เป็นหนอง บาดทะยัก หรือเป็นโรคทางผิวหนังได้ เห็นไหมว่าอันตรายต่างๆ เป็นเพียงเพราะเราอยากแค่ดูดี และเป็นที่น่าสนใจ ซึ่งต่างก็มีภัยร้ายแรงมากมายแฝงอยู่ เราควรเลือกดำเนินชีวิตด้วยตนเอง และไม่หลงโฆษณาชวนเชื่อได้หรือไม่ เลือกวิธีที่สามารถดูดีและปลอดภัยได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ได้หรือเปล่า อยากขาว เลือกที่จะทานผลไม้ เพราะผลไม้บางอย่างมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนอยู่แล้ว เช่นนม ไข่ สตรอเบอรี่ หรือผักบรอกโคลี Big eye กับการเสริมดั้งก็น่าจะมาจากเหตุผลเดียวกัน เพียงเพราะแค่อยากสวย แต่ความจำเป็นนั้นดูน้อยมาก ควรเลือกร้านที่เชื่อถือได้และปลอดภัย แต่ถ้าจะให้ดีไม่ทำเลยจะปลอดภัยกว่า อ้วนและอยากจะผอมก็ทำได้ง่ายๆ แค่ออกกำลังกายเป็นประจำ โดยไม่หักโหมมากไปวันละ 1-2 ชั่วโมง พร้อมกับการควบคุมอาหารก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเหมือนกัน ถ้าอยากเท่โดยที่มีรอยสัก ก็ควรเลือกร้านที่เข็มสักผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว หรืออยากเท่จริงๆ เราอาจแค่เปลี่ยนการแต่งตัวก็สามารถดูดีขึ้นได้ ดัดฟันแฟชั่น แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้ามีปัญหาด้านสุขภาพฟันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นก็ควรเลือกแพทย์ที่ได้คุณภาพและไว้ใจได้ เพื่อความปลอดภัยของเรา สังคมไทยมองแต่คุณประโยชน์ของเทคโนโลยีด้านความงาม ส่วนผลเสียกลับไม่มีใครพูดถึง เป็นเรื่องของค่านิยมเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก ที่ถูกให้ค่ามากกว่าคุณค่าของตัวตน และคุณค่าทางจิตใจของมนุษย์ แต่ก็ให้ข้อคิดและให้ทางเลือกกับวัยรุ่นอย่างเรา ว่าเราอยากดูดีในแบบที่เสี่ยงอันตรายต่อชีวิต หรือจะสร้างทางเลือกให้กับตัวเอง โดยไม่พึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ดีไหม คุณเป็นคนเลือกเอง